ค่ะวันนี้เราก็จะมารู้จักถึงสรรพคุณของเจ้า Probita นะคะไฮโดรไลท์โปรตีนคอลลาเจนนะคะเป็นสินค้าของบริษัทบีไซนะคะตัวนี้เป็น ยืนหนึ่งนะคะยืนหนึ่งในเรื่องของสุขภาพอาหารเสริมระดับเซลล์ที่เป็นหน่วยเล็กๆของร่างกายที่มนุษย์ทุกคนต้องดูแลร่างกายทำให้เซลล์ร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วร่างกายของเราจะแข็งแรงไปด้วยนะคะสรรพคุณของเราหนึ่งเลยนะคะช่วยในเรื่อง เสริมสร้างนะคะแล้วก็เติมเต็ม ส่วนที่สึกหรอหรือส่วนเสื่อมโทรมในร่างกายของมนุษย์เรานะคะข้อที่สองปรับสมดุลอวัยวะต่างๆในร่างกายให้สมบุสมดุลและก็แข็งแรงนะคะส่วนข้อที่สามป้องกันภูมิแพ้ต่างๆนะคะใครไม่ว่าจะเป็นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศไอจามพวกนี้นะคะช่วยได้ในส่วนของที่สี่เติมเต็มคอลลาเจนให้กับข้อเข่าต่างๆข้อต่อต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นข้อต่อระหว่างกระดูกทุกส่วนเลยนะคะที่จะมีตัวคอลลาเจนน้ำเลี้ยงที่อยู่ระหว่างข้อต่อนะคะคนที่ ขาดขาดคอลลาเจนตรงนี้ไปก็จะรู้สึกว่าระหว่างข้อต่อต่างๆมันจะเกิดอาการปวดนะคะฉะนั้นแล้วควรรีบเติมเต็มในส่วนของโปรตีนคอลลาเจนนี้เข้าไปโดยด่วนเลยนะคะแล้วก็บำรุงนะคะข้อที่ห้าบำรุงในเรื่องของส่วนกระดูกทุกอย่างเลยนะคะกระดูกทุกทุกข้อต่อทุกมวลกระดูกในร่างกายของเราเลยนะคะต้องดูแลและบำรุงรักษานะคะเพราะว่าในระยะเวลาที่เราเกิดขึ้นมีอายุเยอะแล้วนะคะเราสูงวัยขึ้นมาแล้วนะคะในส่วนของกระดูกก็จะเกิดการเอ่อเขาเรียกภาวะกระดูกเสื่อมนะคะภาวะกระดูกเสื่อมก็จะทำให้ปวดตามข้อตามกระดูกนั่นเองนะคะส่วนข้อที่หกบำรุงเรื่องผิวนะคะผิวก็จะเกิดอาการ เต่งตึงนะคะถ้ารับประทานตัว Probita เข้าไปจะทำให้ผิวอ่อนกว่าวัยเต่งตึงนะคะลดรอยตีนกาลดรอยเหี่ยวย่นนะคะส่วนของผมก็จะทำให้ผมนุ่มลื่นสลวยนะคะจัดทรงได้ง่ายแล้วก็ทำให้ผมที่เป็นสีสีขาวกับกลับคืนมานะคะกลับคืนมาเป็นสีดำอีกครั้งโดยการที่ผมเราจะงอกออกมาใหม่เรื่อยๆใช่ไหมคะส่วนที่ขาวเขาจะไม่กลับมาดำแต่ส่วนที่งอกออกใหม่ภายในเส้นเดียวกันนั้นจะกลับมาเริ่มจากสีเทาก่อนแล้วก็ค่อยๆมาดำมาดำมาดำจนดำในที่สุดนะคะแล้วก็ส่วนของเล็บจะบำรุงในเรื่องของจมูกเล็บทำให้เล็บแข็งแรงนะคะแล้วก็ข้อที่เจ็ด ป้องกันในเรื่องของอัลไซเมอร์คนที่สูงอายุขึ้นไปก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความจำนะคะแล้วก็บำรุงสมองด้วยโอเมก้าสาม หก เก้าบำรุงได้ตั้งแต่เด็ก ที่อมได้ขึ้นไปเลยแล้วก็บำรุงในตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์เลยนะคะคุณแม่ที่มีครรภ์อยู่ก็สามารถทานได้นะคะตัวนี้แล้วก็ข้อที่แปดบำรุงในเรื่องของ วุ้นในตานะคะหรือคอลลาเจนที่อยู่ในตาของเรานั่นเองนะคะทำให้สายตาเราดีขึ้นใครที่เป็นตาใยแมงมุมมองฝ้ามัวมองไม่เห็นในกลางคืนและสายตาไม่ชัดเจนตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะเห็นผลภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะแล้วก็ข้อที่เก้าดีท็อกในระบบของหลอดเลือดนะคะไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดเป็นภาวะเสี่ยงแก่การเป็นโรคหัวใจนะคะ เส้นเลือดไหลเวียนไม่ได้ดีก็จะทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจได้ไม่ดีตัวนี้ก็ช่วยไปดีท็อกใน เลือดที่ ข้นหนืดหรือมีไขมันเกาะมากเกินไปในผนังของหลอดเลือดนั่นเองนะคะ ช่วยได้ดีมากๆทีเดียว ข้อที่สิบ ป้องกันในเรื่องของเบาหวานความดันนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ช่วยกระชับกล้ามเนื้อ เพิ่มกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนผิวพรรณต่างๆของร่างกายเห็นไหมคะ สรรพคุณของเจ้าตัวโปรบิต้า ไฮโดรไลซ์โปรตีนคอลลาเจนนี้มีเยอะมากๆนะคะ สวยครบจบในหนึ่งเดียว วันนี้ไม่ต้องไปสรรหาว่าเอออยากจะทานโปรตีนแล้วก็อยากจะทานคอลลาเจนไปพร้อมๆกันวันนี้นะคะ เจ้า Probita ของเราเห็นไหมคะ มีลักษณะเป็นเม็ดอมขนาด ขนาดนี้นะคะ อมเข้าไปก็อมอมเคี้ยวๆ มันจะดูดซึมใต้ลิ้นของเราด้วยนะนวัตกรรมที่สุดยอดเยี่ยมยอดมากๆ ชื่อว่า ตัวนวัตกรรม ซี เอ ทู นะคะ ถึงได้สารอาหารที่ครบเวอร์แล้วก็ครบถ้วนมากมายแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมตัวโปรบิต้าเนี่ยสารอาหารถึงได้เยอะมากขนาดนี้นะคะ ด้วยการผสมผสาน เข้ากับ ตัว เอ ซี ทู ก็คือตัว Arctic Cranberry เป็นผลไม้จากแถบสแกนดิเนเวีย แล้วก็ให้ ตัว คอลลาเจนสูงถึงห้า type แล้วก็ตัว Arctic Cranberry เนี่ยค่ะ เขาให้วิตามินสูงถึง สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และยังมีสารที่ยืดอายุยีนนะคะ ชื่อว่าสาร resveratrol ซึ่งได้จากผลไม้ที่ชื่อ lingonberry เป็นสารที่ได้รับรางวัลโนเบลของผลิตภัณฑ์วีไซของเรานะคะ resveratrol นะคะ คือสารยืดอายุยีนจะเห็นได้ว่าใครที่ทานเข้าไปแล้วร่างกายจะกลับมาเด็กอีกครั้ง จะกลับมา fresh จะกลับมาแข็งแรงด้วยสารตัวนี้นี่เองชื่อว่า resveratrol นะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ จากเพจจินตนาทองคำหรือเว็บไซต์ก็ได้นะคะ แล้วก็หรือจะติดต่อผ่านทีมงานอ ของ วีไซทุกท่านเลยนะคะ ทีมงานที่ นำสินค้าดีๆแบบนี้ไปบอกต่อกับท่านนะคะ ติดต่อเขาได้เลยนะคะสรรพคุณเยอะแยะมากมายที่กล่าวมานะคะ เป็น original ค่ะ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ ปลอดภัยหายห่วงด้วย Probita สวยครบจบเม็ดเดียวจ้ะ